สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ PsychoArt Channel วันนี้เราอยู่ในเกม Ghost of Tsushima ก็วันนี้ก็จะเป็นบิวตัวละคร Samurai นะฮะ ก็ Samurai เนี่ยสามารถที่จะเล่นได้หลายสายเหมือนกัน ก็แต่หลักๆแล้วเนี่ยสำหรับการเล่น Survival เนี่ย Samurai ก็ถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆของอาชีพที่สามารถที่จะเก็บมอนได้ไวที่สุดอันหนึ่งเลยนะครับ ก็ด้วยความที่อันติของเขาเนี่ยมันค่อนข้างไวมากแล้วก็มีความรุนแรงในระดับหนึ่งนะครับ แต่ผมมองว่าก็ไม่แรงเท่า Hunter นะครับ แต่ว่าก็มีความไวนะครับ แล้วก็มีความวิธีการเล่นที่เขาเรียกว่าทำให้ศัตรูตายอย่างรวดเร็วได้นะครับ ก็จะไปดูกันเลยดีกว่าว่าเราบิวยังไงนะครับสำหรับ Samurai นะครับที่ผมใช้ก็จะเป็นในส่วนของคาตานะจันทราเหมือนเดิมนะครับ ใน perk แรกก็จะเป็นพลังโจมตีประชิดนะ เพราะว่าเราเน้นประชิดเลย ulti เราก็เป็นการโจมตีระยะประชิดนะฮะ ดังนั้นการการมี perk ที่เกี่ยวข้องกับพลังโจมตีประชิดก็จะสำคัญนะครับ ต่อมา perk ที่สองก็จะเป็นพลังโจมตีท่าไม้ตายนะครับ เพื่อให้ ulti เรามีความรุนแรงนะฮะ เพราะว่าจริงๆแล้วเมื่อโดยเพียวๆของส่วนตัว Samurai เนี่ย ulti ไม่ได้แรงมากนะครับ ฟันโอโอนิม่วง โอนิถือหอกสีม่วงนะครับ สี่ทีกว่าจะตาย <laughs> ประมาณว่าใช้ ulti ฆ่ามอนได้แค่ตัวเดียวเองบางทีก็ตัวนี้เราอาจจะต้องเพิ่มในส่วนของพลังโจมตีท่าไม้ตายเข้าไปด้วยนะ ต่อมา perk ที่สามก็จะเป็นยอดฝีมือจันทรา ตรงนี้ก็จะใช้ในส่วนของ Moon Cancel นะฮะ ต่อมา perk สุดท้ายก็จะเป็นส่วนของดาบไฟลุก หรือว่าบางคนอาจจะเป็น Way of Flame ก็ได้นะครับ ใช้ Way of Flame แล้วกด ulti ก็จะทำให้ดาบเราติดไฟด้วยนะครับ แต่ด้วยความที่เราที่ผมใช้ skill ดาบไฟอยู่แล้วเนี่ย บางทีผมเลยไม่ค่อยได้ใช้นะ ผมเลยไปใช้ดาบไฟลุกแทน เพราะว่าบางทีผมขี้เกียจกด skill นะครับ <laughs> เพราะกด skill ไม่ค่อยเก่ง ต่อมาอันที่สองอาวุธระยะไกลเราจะใช้ระเบิดกระเป๋าหรือว่ายาต้องห้ามสีทองนะครับ เป็นอาวุธในตำนานตัวนี้เนี่ยเราจะต้องให้โรนินทำการผูกอุปกรณ์ก่อน แล้วก็อัปเกรดอุปกรณ์ให้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ก่อนที่จะเลือก perk เป็นปลดล็อก Samurai ถึงจะใช้ได้นะครับ ตัวนี้เนี่ย perk แรกก็จะเป็นในส่วนของรัศมีนะครับรัศมีระเบิด เพราะว่าเราจะใช้ระเบิดขาวหรือว่าระเบิดปกติของเราเนี่ยเพื่อเร่ง ulti ของเราให้เร็วขึ้นนะ ตัวนี้ ถ้ารัศมีเรากว้างเราก็จะทำให้เราได้พลังใจได้เร็วขึ้น รวมไปถึง damage ศัตรูเนี่ยมันก็จะกระจายเป็นวงกว้างได้มากขึ้นนะครับ ต่อมาอันที่สองก็จะเป็นพลังโจมตีสถานะผิดปกติ ด้วยความที่เราใช้ไฟด้วย ใช้ระเบิดดินดำใช้สถานะ ต่างๆเนี่ยทำให้เราควรจะเลือกในส่วนของพลังโจมตีสถานะผิดปกติ จะทำให้เราสร้าง damage กับศัตรูได้ได้รุนแรงมากขึ้นนะฮะ ต่อมา perk ที่สามก็จะเป็นระเบิดดินดำนะครับ ตรงนี้ เราอาจจะเลือกเป็นระเบิดแสงก็ได้ ถ้าเราเล่นแบบคนเดียวนะครับ แต่ว่าถ้าเรา เล่นแบบ Survival กับเพื่อนหลายๆคน เราใช้ระเบิดดินดำปาไปก่อนให้มอนเนี่ยศัตรูเนี่ยเลือดลดลงไป ระดับหนึ่งเนี่ยเราก็จะสามารถที่ใช้ ulti ตามเก็บได้นะครับ โดยเฉพาะพวกโอนิใหญ่ๆ ถ้าเราใช้ระเบิดขาวระเบิดแฟลชเนี่ยมันจะไม่มีผลกับ damage เท่าไหร่มีผลนิดหน่อย ดังนั้นเราใช้ระเบิดดินดำเนี่ยจะช่วยสร้าง damage พื้นฐาน หรือว่าการเปิดใส่ศัตรูเนี่ยได้ดีกว่านะครับ ต่อมา perk ที่สี่ก็จะเป็นปลดล็อกซามูไรตัวนี้ก็จำเป็นนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ใช้ตัวนี้และ ไม่ใช้ perk นี้เราไม่สามารถจะใช้ระเบิด สีทองนี้ได้นะครับ ก็จะเป็น option ที่บังคับให้ใช้นะ ต่อมาสำหรับ เครื่องรางครับ เราก็จะใช้ความสำนึกผิดของเอนโจนะฮะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องรางที่พิเศษขึ้นมาใน patch ล่าสุดนะ เพราะว่า มันจะเพิ่มพลังโจมตีให้กับ เราอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเลือดของเราเต็ม ดังนั้นเลือดของเราจะต้องเต็มนะฮะ มันจึงจะทำให้ damage ของเราเนี่ยแรงมากขึ้น ซึ่งค่อนข้างจะสำคัญเวลาเราเล่นเนี่ย บางทีเราจะเลือดลดไปนิดนึงบ้างอะไรบ้างเนี่ย อันนี้จะต้อง เรียกว่าระวังเวลาศัตรูโจมตีเราพยายามต้องไม่ให้ศัตรูโจมตีเราโดนนะฮะ พยายามหลบให้เก่งหรือว่า หาวิธีการเอาตัวรอดให้ได้ อย่าให้โดน damage เลยนะครับ ก็จะทำให้เครื่องรางตัวนี้เนี่ย มีประโยชน์อย่างมากนะครับ โดย perk แรกก็จะเป็นพลังโจมตีท่าไม่ตายนะ เพราะว่าเราเน้น ulti ตัวนี้ก็จะทำให้เราสามารถทำ ulti ได้แรงขึ้นนะครับ ต่อมาอันที่สองจะเป็นพลังโจมตีโอนิ พวกโอนิอ่ะมันค่อนข้างจะตายยาก ดังนั้นเนี่ย เราอาจจะต้องเพิ่มพลังโจมตี damage ตัวนี้เนี่ยให้กับโอนิด้วยนะอีก สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเราฟันปกติ ก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ สร้าง damage ศัตรูเนี่ยให้รุนแรงขึ้นได้นะสำหรับพวกโอนิเท่านั้นนะฮะ ต่อมา perk ที่สามก็จะเป็นฟาดฟันให้พร ตรงนี้เนี่ยสามารถเลือก option ได้สองอันนะครับ ก็คือจะเป็น option ก็เรียกว่าเวลาซามูไรฆ่าศัตรูเนี่ย จะทำให้สร้าง damage ได้รุนแรงมากขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ ถ้าเราไม่โดน damage ภาษาไทยก็จะใช้คำว่าจังหวะเร็วขึ้น ก็จะสร้าง damage ให้กับศัตรูได้แรงขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าเราไม่โดนโจมตีนะฮะ สำหรับตัวจังหวะ ตัวอีก option หนึ่ง แต่ว่าผมบางทีผมจะเลือกใช้ฟาดฟันให้พร เพราะว่าเลือดเราเนี่ยมันจะต้องเต็มตลอดเวลา ดังนั้นเนี่ยเวลาเรากด skill แล้วกด ulti เนี่ย มันจะสามารถทำให้เราเนี่ยเลือดเต็มได้นะ เพราะว่าเวลาเราฟันมอนเนี่ยเลือดเราจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนั่นเองนะฮะ อันสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเพิ่มพลังใจ ตรงนี้จะค่อนข้างจะสำคัญเพราะเราใช้ ulti บ่อยฮะ ซามูไรต้องใช้ ulti บ่อย ดังนั้นเนี่ยเราจะมีควรจะมีพลังใจเยอะๆฮะ ก็ตรงนี้เราจะเป็น option ที่จะเป็นเพิ่มพลังใจนะครับ ต่อมาอาวุธนักรบปีศาจอันแรกก็จะเป็นระเบิดเกาะติด ตัวนี้ก็จะมีความแตกต่างกับกว่าชาวบ้านที่เขาใช้กันก็คือชาวบ้านก็จะใช้คู่ในกันใช่ไหม แต่สำหรับซามูไรเนี่ยผมนิยมใช้ในส่วนระเบิดเกาะติดมากกว่าหนึ่งก็คือความรุนแรงของมันครับ แล้วก็รัศมีในการเกิด damage เนี่ยมันจะกว้าง แล้วก็การเก็บศัตรูในจุดเกิดเนี่ย ถ้าเรายืนถูกตำแหน่งเนี่ยเราสามารถที่ทำให้ศัตรูเนี่ยโดนระเบิดเกาะติดเนี่ยไปทั้งกลุ่มได้นะครับ แล้วก็เราตามซ้ำด้วยระเบิดดินดำระเบิดขาว แล้วก็ ulti เนี่ยก็สามารถที่จะเก็บมอนได้เลย สามารถที่จะเก็บมอนใน wave นั้นๆได้เลยนะครับ มีความรุนแรงสูง โดย option อันแรกก็จะเป็นพลังโจมตีอาวุธนักรบปีศาจก็คือเพิ่ม damage ให้กับตัวระเบิดเกาะติดนี่เองนะครับทำให้มันมีพลังรุนโจมตีที่รุนแรงมากขึ้นนะฮะ ต่อมาอันที่สองก็จะเป็นลด cooldown เมื่อฆ่า อันนี้อาจจะต้องจำเป็นนิดนึงเพราะว่า cooldown ของตัวระเบิดเกาะติดเนี่ยมันนานนะฮะ ดังนั้นเวลาเราเล่นเกมในส่วนของตัว Survival หรือเกมเร็วอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าเกิดเรา cooldown ช้าเนี่ย เราจะไม่สามารถใช้ระเบิดเกาะติดได้ต่อเนื่อง ซึ่งมันจะยากหน่อย ยากในการเก็บมอนถ้าเราไม่มีระเบิดเกาะติดหรือว่า sticky bomb ตัวนี้ ดังนั้นเราต้องลด cooldown เมื่อฆ่าเนี่ยให้ได้มากที่สุดนะฮะสำหรับ perk ที่สามก็จะเป็นการเพิ่มรัศมีให้กับตัวระเบิดนะฮะ ก็ว่าเพราะว่ารัศมีตัวนี้เนี่ยของระเบิดเกาะติดเนี่ยมันไม่ได้กว้างมากนักนะครับดังนั้นเราจะต้องใช้ option ตัวนี้ในการช่วยนิดนึงนะ เพราะว่าถ้าทำให้ระเบิดเนี่ยโดนศัตรูได้เป็นวงกว้างนั่นเอง อันที่สี่สุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของไฟแรงนะครับ เพราะว่าการใช้ไฟเนี่ยร่วมกับพลังโจมตีสถานะผิดปกติเนี่ยจะทำให้ไฟเราแรงมากขึ้น ระเบิดดินดำเราก็แรงขึ้นนะ ดังนั้นเนี่ย เรามี option เสริมเพิ่มเติมตรงนี้มาก็ สามารถที่จะใส่ในส่วนนี้ลงไปได้นะครับ ก็จะทำให้ระเบิดเกาะติดเราแรงขึ้นไปอีก สุดท้ายก็จะเป็นระเบิดควันก็ใช้เหมือนกับอาชีพอื่นๆนะสำหรับในส่วนของอาวุธนักรบปีศาจชิ้นที่สองเนี่ย เพราะว่า เราจำเป็นจะต้องหยุดศัตรูไม่ให้วิ่งหนีเรานะครับเราก็จะใช้ระเบิดควันในการบังหรือว่าขวางศัตรูไม่ให้วิ่งหนีเราด้วยนะครับและให้มันมารวมใกล้ๆเราด้วยตัวนี้ก็จะ ช่วยในส่วนของ support การเล่นของเรา option แรกก็จะเป็นลด cooldown อันที่สองก็เป็นลด cooldown เมื่อฆ่าเหมือนกันนะเพราะว่าเราจำเป็นต้องใช้ต่อเนื่องตรงนี้อาจจะสำคัญนิดนึง เพราะว่า cooldown ของระเบิดควันเนี่ยมันนานคือหนึ่งร้อยยี่สิบวิ ถ้าเกิดเรา เรารอหนึ่งร้อยยี่สิบวิอ่ะมันจะไม่ทันไม่สามารถที่จะใช้ต่อเนื่องได้ครับดังนั้น ตรงนี้อาจจะต้องเลือก option ลด cooldown ทั้งคู่นะครับ สำหรับ perk ที่สามก็จะเป็นยุทโธปกรณ์ก็เช่นกันเราใช้ระเบิดบ่อยเยอะมากเลยแล้วก็โดน nerf ด้วยนะครับสำหรับในปัจจุบันเนี่ย เราสำหรับซามูไรสามารถพกระเบิดได้แค่ระเบิดขาวได้แค่หกลูกเท่านั้นเองนะครับ จะแตกต่างจากโรนินที่ที่พกได้เป็นสิบ สิบลูกนะครับ ก็หกลูกเนี่ยถือว่าน้อยน้อยค่อนข้างมากนะบางทีเรียก ulti ไม่ได้ด้วยซ้ำนะ ดังนั้นเนี่ย การบริหารจัดการระเบิดให้ดีเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญสำคัญสำหรับการเล่นซามูไรนะครับ ตัวนี้ยุทโธปกรณ์เนี่ยก็จะช่วยในส่วนของการเก็บระเบิดแล้วก็ support เพื่อนๆในทีมด้วยนะ ต่อมาก็จะสุดเป็นสุดท้ายก็จะเป็น perk ที่ใช้สำหรับ โชคดีนะครับก็จะเป็น สามารถที่จะ reset cooldown ของระเบิดควันของเราสามารถที่จะใช้ต่อเนื่องได้ทันทีแต่ว่ามีโอกาสที่จะติดอยู่ที่ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็บางทีอาจจะติดสองครั้งติดสามครั้งติดติดกันก็เป็นไปได้นะครับก็ มันจะสุ่ม ตามชื่อของมันก็คือแล้วแต่ดวงนะครับ โอเค สำหรับอุปกรณ์ก็จะมีตามนี้นะฮะ ต่อมาในส่วนของ skill นะฮะ ผมก็จะเลือกใช้ในส่วนของเพลิงพิโรธหรือว่าดาบไฟนะครับ ก็ตัวนี้เราใช้ปุ๊บเนี่ยดาบเราจะติดไฟเหมือนกับ Way of Flame นะฮะแต่มันจะติดนานกว่าแล้วก็ดูเหมือนมันจะรุนแรงกว่านะฮะ ตัวนี้เนี่ยใน patch ล่าสุดมัน nerf นะฮะ มัน nerf ทำให้มันติดไฟอยู่ไม่นานนะฮะมันติดไฟอยู่ มันหาย skill มันหายเร็วขึ้นนะฮะดังนั้นเนี่ย บางทีเราอาจจะต้องใช้ถูกจังหวะนิดนึง รวมไปถึงกับ option ฟาดฟันให้พรนะถ้าเราใช้เนี่ย เวลาเราฟันศัตรูระยะประชิดมันจะเพิ่มเลือดให้กับเราด้วยนะก็เป็น option ที่มันต่อเนื่องกันมานะ ต่อมาด้วยความที่เราจำเป็นต้องใช้ ในส่วนของอาวุธตำนานสองชิ้นเราเลยต้องเลือกในส่วนของ skill เพิ่มจำนวนอาวุธระดับตำนานอันนี้นะครับ แต่ถ้าไม่ผมใช้ชิ้นเดียว บางทีผมใช้ชิ้นเดียวในบางสายเนี่ย ผมก็จะเลือกในส่วนของพลังโจมตีระยะประชิดอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้มันเพิ่มเยอะเลยนะครับ ในส่วนของอุปกรณ์เนี่ยมันเพิ่ม สิบสอง เองนะฮะ อันนี้เพิ่ม ยี่สิบห้า เพิ่มมากกว่า สอง เท่าอีก ดังนั้นเนี่ยมันค่อนข้างจะตีแรงมากเลยนะครับ สำหรับ skill ตัวนี้เนี่ย อาจจะใช้บ่อย ต่อมาในแถวที่สามเนี่ยผมก็จะเพิ่มพลังใจ เพราะว่า เราใช้ ulti บ่อยนะครับ พอเราใช้ ulti บ่อย เราจำเป็นควรจะเก็บในส่วนของพลังใจ สำรองเอาไว้ให้ได้มากที่สุดนะฮะ ก็อันนี้ก็จะช่วยได้อีกดวงหนึ่งนะฮะ ซึ่งอันอื่นเนี่ยบางทีมันไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ ดังนั้นเราเราจะเลือกเลือกใช้นี้เป็นหลักนะ สำหรับ สุดท้ายจะเป็น ulti นะฮะ ulti ผมก็จะเลือกอความพิโรธของฮาจิมังเนี่ยสองเพิ่มอีกสองครั้งรวมเป็นห้าครั้งแล้วกันนะ เพราะว่าเราจะเน้น ulti แล้วก็เก็บมอนจำนวนมาก ดังนั้นเรามี ulti หลายครั้งเนี่ย มันก็จะทำให้เราสามารถที่จะฆ่าศัตรูได้ได้มากขึ้นนั่นเองนะฮะ สำหรับตัวนี้ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปทดลองเล่นดูนะครับ
どの伝説をお聞きになりますかな。これはわしも好きな話。
ตรงนี้อาจจะยากหน่อยเพราะว่าเราจำเป็นจะต้องทำให้เลือดเราเต็มตลอดเวลาเลย <laughs> ดังนั้นเราจะต้องหลบมอนให้ดี
般若の伊予は鬼の税と地に魍魎を送り出し、果てのない黄昏時を生み出した。
โดยเฉพาะตอนเริ่มต้นเนี่ยมันจะมีเทนงู
村を燃やし灰へと変え、国中に破壊と恐怖をまき散らす。
เราจะต้องทำยังไงก็ได้ครับ อย่าให้มันโดนเนี่ยนี่โดนละ
こやつらに立ち向かうのは
แต่ถ้าโดนก็ไม่เป็นไรฮะ
クロードのみ。
ให้เราฮิวเราสัก
たとえ数で劣ろうと
โยนระเบิดใส่ตัวเองสักครั้งหนึ่ง
一歩も引くことはない。
ใช่ไหม
クロードの前に
อ้าวแล้วไม่ไม่ฆ่า
ムクロが次々と積み重なる。
<laughs> ไม่ฆ่าเทนงู จะสังเกตว่าผมตีแรงมากนะครับ โอ้โห
鬼の体は黄泉の国へと戻された。
โอเคเมื่อกี้ผมขว้างระเบิด ผิดไปนิดนึง ถ้าขว้างถูกเมื่อกี้เราจะมีอันติเพิ่มอีกครั้งหนึ่งเลยนะ โอเค นี่ก็จะเป็นโรนิน เออไม่ใช่ ซามูไรสายอันตินะ จะสังเกตว่า มันจะตีแรงมากๆนะครับ อันติก็จะรุนแรงมากๆ เพราะว่าเลือดเราเต็ม เลือดเราเต็มปุ๊บเนี่ย ฟัน ในส่วนของ ไอ้พวกโอนิหอกเนี่ยแป๊บเดียวตาย <laughs> แต่เรามี วิธีการเล่นอย่างหนึ่งที่สำคัญคือเราต้องเลี้ยง skill cooldown ของตัว sticky bomb เราให้ดีด้วยนะครับ เพราะว่าบางทีมัน cooldown ไม่ค่อยทัน cooldown ไม่ค่อยทันบางทีเราใช้ ulti ได้ไม่ต่อเนื่อง
鬼の真の像はゆっくりと動きを止め。
อันนี้ลำบากแล้ว เพราะมันมีตัวบินบินอยู่ โอเค โดนอีก มันจะโดน โอ้โห วาร์ปเก่ง อ่ะ โดนอีก หนีแล้ว โอเค
彼方から静かに敵を
โดดไม่ทันนะ
葬った。
โอเค สำหรับซามูไรสาย ulti นะครับ ปัจจุบันจะเป็นอาชีพที่แบบนิยมใช้กันเยอะเลยสำหรับในส่วนของ Survival เกมเร็วนะฮะ ตรงนี้ก็ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของสายอื่นๆ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปต่อในวันหลังนะครับ สำหรับวันนี้ผิดพลาดประการใดพูดผิด บ่อยหน่อยนะครับ เพราะว่าผมอัดคลิปดึกนิดนึงนะฮะ <laughs> ทำให้แบบมึนๆหน่อยนะครับ ก็ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ